ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เอส Money Wizard นะครับ ประจำเช้าวันที่ หก สิงหาคมนะครับ วันนี้ session แรกนะครับ กลยุทธ์การลงทุนก็มีผมอาทิตย์จันทร์สว่างเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ส่วนวันนี้ session ที่สองนะครับ เจาะลึกปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้เรามีนักวิเคราะห์ ไอ ซี ที นะครับ จะมาพูดให้เราฟังนะครับ เกี่ยวกับผลประกอบการของตัวไทยคมนะฮะเมื่อคืนนี้ผลประกอบการไตรมาสที่สองออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเหนือความคาดหมาย นะครับพลิกมีกำไรสุทธินะครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทนะฮะ แต่นะครับต้องบอกว่าย้ำสักนิดหนึ่งนะครับว่ามีแต่สักนิดหนึ่งว่าผลประกอบการที่ออกมาตรงนี้เนี่ยเป็นรายการพิเศษ นะครับและที่สำคัญในวันนี้เนี่ย ในคำ recommendation ของเราเนี่ยนะครับเปาปรับลดคำแนะนำลงนะฮะจากเดิมถือเนี่ยเป็นขายเลยนะฮะคือสวนทางกับกำไรสุทธิที่ออกมานะครับส่วนรายละเอียดนะครับในการปรับลดคาดการณ์ปรับลดประมาณการอะไรต่างๆรวมไปถึงการปรับลดคำแนะนำเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงที่สองห้ามพลาดนะฮะทางพี่บอลปฏิภาคจะมาให้รายละเอียดกับเรานะฮะว่าทำไมต้องปรับลดคำแนะนำลงนะครับสำหรับตัวไทยคมนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ session แรกนะครับ session ของการลงทุนในวันนี้นะครับก็คือบรรยากาศการลงทุนเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ในโมเมนตัมของขาขึ้นอยู่นะครับยังเป็นโมเมนตัมที่ออกมาในโทนบวกนะครับตัว SET Index ก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นนะครับ โดยการไต่ระดับขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบเป้าหมายที่เราให้ไว้นะฮะอย่างที่พี่กัตให้เอาไว้หรือว่าทางทีมกลยุทธ์ให้เอาไว้เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ก็อยู่ในกรอบตรงนั้นนะครับวันนี้นะครับคิดว่าภาพรวมการลงทุนก็ยังคงเป็นโมเมนตัมเดียวกันกับเมื่อวานนะครับเป็นโมเมนตัมเดียวกับเมื่อวานนะครับก็คือเป็นลักษณะของการ sideway up ขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นลักษณะของการ ไต่ระดับขึ้นนะครับกรอบก็ยังไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับกรอบยังไม่ได้เยอะคล้ายๆกับเมื่อวานนะก็คือจะให้กรอบอยู่ที่หนึ่งสามสี่ห้าถึงหนึ่งสามห้าศูนย์นะครับขยับกรอบขึ้นนะครับแต่การไปเนี่ยจะไปแรงๆไหมจะบวก ยี่สิบถึงสามสิบ จุดไหมไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะของการบวกไปประมาณสัก บวกลบนะสิบ บวกแล้วกันไม่ใช่ลบนะบวกเนี่ยประมาณสัก สิบถึงสิบห้า จุดพอพอทะลุสิบจุดขึ้นไปเนี่ยนะครับ ในเลเวลบวกสิบห้าจุดเนี่ยตรงนี้จะเริ่มมีแรงขายทางกำไรกดดันลงมาแล้ว นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะบวกอยู่ในประมาณกรอบสิบจุดเท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองหรือว่าสิ่งที่เราประเมินเพราะว่าแนวต้านจิตวิทยาที่หนึ่งสามห้าศูนย์เนี่ยผมว่ามันก็ยังคงเป็นแนวต้านที่ยังแข็งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่ดัชนีเนี่ยจะขึ้นไป test แล้วทะลุผ่านเลยเนี่ยนะครับผมมองว่ายังยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นไป test เนี่ยก็จะต้องมีแรงขายทางกำไรกดออกมานะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงของการประกาศงบด้วยนะครับงบหลายตัวนะยังไม่ได้ดีนะครับอย่างที่ประกาศออกมาเมื่อคืนเนี่ยก็มีหลายตัวเช่นเดียวกันนะครับที่งบออกมาค่อนข้างอ่อนแอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การลงทุนก็ต้องระมัดระวังการลงทุนด้วยนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับตัว เซ็ต Index เนี่ยบวกขึ้นมา หก เจ็ด จุดแล้วกันนะตัวเลขกลมๆคือปัด ตัวเศษขึ้นไปนะก็คือเจ็ดจุดไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายเนี่ย หกหมื่น ล้านบาท นะครับตอนแรกเนี่ยนะครับตอนเช้าเนี่ยอยู่ในแดนลบนะฮะเพราะว่ามีแรงขายกดดันออกมาในกลุ่ม Finance เนี่ยหนักจริงๆนะครับอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อวานใน Facebook ตอนตอนเช้าเมื่อวานเนี่ยนะครับ กลุ่ม Finance เนี่ยมีประเด็นกดดันเข้ามาในเรื่องของทางแบงก์ชาตินะครับออกมาพูดให้ความชัดเจนนะครับว่าการลดเพดานดอกเบี้ยเนี่ยนะครับที่ทางแบงก์ชาติขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะ จะเป็นมาตรการแค่ชั่วคราวหรือเป็นถาวรนะฮะปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางแบงก์ชาติออกมาให้ความชัดเจนว่ามาตรการที่ลดเพดานดอกเบี้ยลงตรงนี้เนี่ยคือมาตรการถาวร นะครับเป็นมาตรการถาวรนะครับก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มไฟแนนซ์นะฮะที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาวันสองวันก่อนหน้าเนี่ยถูกเทขายลงค่อนข้างหนักนะครับไล่ตั้งแต่สวัสด์นะฮะ เอ็ม ที ซี เค ที ซี อีออน รวมไปถึง เจ มาร์ท ด้วยนะฮะ เจ มาร์ท เนี่ยขายมือถือนะ นะครับแต่มีส่วนหนึ่งที่ตลาดเนี่ยไปเล่นเก็งกำไรกันนะครับเพราะว่า เจ มาร์ท เนี่ยมีบริษัทลูกบริษัทหนึ่งคือ J FinTech ซึ่ง J FinTech ตอนนี้เนี่ยกำลังทำธุรกิจนี่แหละพวก Non-Bank นี่แหละนะครับหรือว่าพวกธุรกิจ Finance นี่แหละนะครับซึ่งจะเป็นตัวอีกหนึ่งตัวชูโรงของ เจ มาร์ท ในอนาคตนะครับปรากฏว่านักลงทุนก็เกิดความกังวลนะครับว่าการลดเพดานอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยมันจะไปกระทบตัวธุรกิจ J FinTech ของของ เจ มาร์ท หรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ ราคาหุ้นที่เมื่อวานเนี่ยขึ้นไป test ราคาเป้าหมายของของ consensus ห้าบาทเนี่ยแรงขายเทกำไร ขายทิ้งกันลงมานะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันที่เข้ามากดดันตัว เจ มาร์ท สำหรับเมื่อวานนะครับ แต่ก็ยังมีตัวที่ค่อนข้างแข็งอยู่นะนะครับนั่นก็คือกลุ่มธุรกิจน้ำมันนะครับซึ่ง ในช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับราคาน้ำมันดิบเนี่ยดูท่าเหมือนจะหลุดสี่สิบเหรียญลงไปนะครับก็กดดันหุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับขณะที่การพรีวิวผลประกอบการในไตรมาสที่สองนะครับของบางตัวนะครับจากเดิมคาดว่าจะมีกำไรเนี่ยนะครับ พลิกกลับไปเป็นขาดทุนอย่างเช่นตัว ไอ วี แอล อย่างเงี้ยนะฮะก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกกดดันเยอะพอสมควรนะฮะแต่สัปดาห์นี้นะครับดูโมเมนตัมแล้วค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีเพราะราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ย มันกลับมายืนเหนือสี่สิบเหรียญได้แล้วเมื่อวานเนี่ยขึ้นไป test high เดิมในรอบห้าเดือนนะฮะที่ระดับสี่สิบสามดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโมเมนตัมเชิงบวกที่มีผลต่อหุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันโรงกลั่นแล้วก็ปิโตรเคมีนะครับ ซึ่งเชื่อว่ากลุ่มนี้นะฮะจะยังเป็นคงกลุ่มหลักนะครับที่ช่วยประคับประคองดัชนีให้ปรับตัวขึ้นได้ในช่วงวันถึงสองวันนี้ต่อนะครับนั้นวันนี้นะครับกลุ่มน้ำมันยังคงเป็นกลุ่มลีดนะฮะที่ยังพอเล่นเก็งกำไรกันได้นะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับกลุ่มอื่นๆจะเป็นในเรื่องของ Event Pay นะฮะ Event Pay ก็คือการประชุม Analyst Meeting นะฮะการประกาศผลประกอบการนะครับถ้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับตัวที่ประกาศงบออกมาตัว มีอยู่ตัวหนึ่งที่งบไม่ดีเลยนะครับนั่นก็คือตัวบำรุงราษฎร์ นะครับบำรุงราษฎร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับพอบำรุงราษฎร์ประกาศงบออกมาเนี่ยมีกำไรสุทธิเหลือแค่นะฮะเหลือแค่สี่สิบสี่ล้านบาท เยอะไหมฮะเหลือแค่สี่สิบสี่ล้านบาทสำหรับตัวบำรุงราษฎร์นะฮะจากปกติ บำรุงราษฎร์จะมีกำไรสุทธิอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยล้านต่อไตรมาสนะครับแต่ไตรมาสสองที่ผ่านมาเหลือแค่สี่สิบสี่ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบ จากวิกฤตโควิดโดยตรงนะครับซึ่งเอ๊ะหลายคนก็มองว่าอ้าวนะครับมันมีไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยทำไมธุรกิจโรงพยาบาลถึงได้รับผลกระทบล่ะนะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าพอมันมีข่าวการติดเชื้อติดโรคกันเนี่ยนะครับคนก็ไม่กล้าไปโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าไปโรงพยาบาลเนี่ยกลัวมันจะติดเชื้อรับเชื้อกันเข้ามานะครับก็ทำให้ traffic หรือว่าจำนวนผู้เข้าไปใช้บริการเนี่ยมันหายไปเยอะมากและที่สำคัญเนี่ยตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยมีกลุ่มผู้ใช้บริการมาจากต่างประเทศเป็นหลัก นะฮะก็คือเน้นลูกค้าที่มาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเมื่อต่างประเทศเดินทางเข้ามาในไทยไม่ได้นะครับตัวบำรุงราษฎร์ก็ได้รับผลกระทบไปนะครับซึ่ง พอบำรุงราษฎร์ประกาศงบออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น sentiment ลบ ถูกไหมฮะต่อหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น บี ดี เอส นะฮะ บี ซี เอช และก็จุฬารัตน์ นะครับพวกนี้ก็จะถูกผลกระทบไปด้วยเป็น sentiment ลบนะฮะแต่ถามว่างบของพวกนั้นเนี่ยแย่เหมือนบำรุงราษฎร์หรือเปล่าผมคิดว่าไม่ได้แย่แบบเหมือนบำรุงราษฎร์นะ อย่างเช่นตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับแย่ก็จริงแต่คิดว่าไม่ได้แย่เหมือนบำรุงราษฎร์นะฮะแต่ก็อยู่ในโทนลบอยู่ดีนะครับแต่ตัวที่น่าจะแข็งที่สุดนะครับในบรรดากลุ่มโรงพยาบาลในไตรมาสที่สองเนี่ยน่าจะเป็นตัวจุฬารัตน์นะฮะโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับแล้วก็ บี ซี เอช นะครับที่เขาเน้น ลูกค้าในประเทศเป็นหลัก นะครับลูกค้าในประเทศเป็นหลักและส่วนใหญ่โรงพยาบาลเขาจะอยู่ในบริเวณปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดนะครับซึ่งมันจะได้รับผลกระทบจาก การปิดเมืองหรือว่าล็อกดาวน์เนี่ยน้อยกว่าเมื่อเทียบกับ บี ดี เอ็ม เอส หรือบำรุงราษฎร์นะครับอันนี้คือกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ส่วนตัวที่งบน่าผิดหวังจริงๆคือตัว จี จี ซี นะครับ จี จี ซี นะครับอันนี้ตัวธุรกิจ ไบโอดีเซลนะครับอันนี้ก็ราคาขูดปาล์มออยล์เนี่ยมันลดลงนะครับก็เลยทำให้มีตัว Stock Loss เนี่ยเกิดขึ้นนะครับอันนี้ตัว จี จี ซี ก็ขาดทุนไป สามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทในไตรมาสที่ผ่านมานะครับ ส่วนวันนี้มาดูวันนี้บ้างนะครับว่าจะมีตัวไหนประกาศงบออกมาบ้างนะครับก็จะมี Advance นะครับแล้วก็มี จี พี เอส ซี นะครับอันนี้เป็นสองตัวใหญ่ หลักๆที่จะประกาศงบออกมาในวันนี้นะครับ Advance ถามว่าดีไหมนะครับเบื้องต้นแล้วกันนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองกำไรสุทธิของ Advance เนี่ยประมาณสัก หกพัน กว่าล้าน นะครับก็ถือว่ายังลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year อยู่นะครับยังลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year อยู่นะครับแต่เรามองว่ากำไรสุทธิของ Advance ที่จะออกมาในไตรมาสที่สองเนี่ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของปีนี้แล้วเราก็จะค่อยๆเห็นการฟื้นตัวขึ้นนะฮะตั้งแต่ไตรมาสสาม สี่เป็นต้นไปนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับก็ยังมีในเรื่องของการจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับมีการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอแล้วก็ให้ dividend yield ที่ค่อนข้างสูง นะครับถ้าเทียบกับหุ้นในกลุ่ม Big Cap อื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าตัว Advance เนี่ยนะครับราคาก็คงจะยังประคับประคองแล้วก็เป็นในลักษณะของการ sideway up ขึ้นอยู่ได้นะครับสำหรับตัว Advance นะฮะสำหรับคนที่ลงทุนอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดสักนิดนึงนะครับเพราะว่า ในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยหุ้นในกลุ่มสื่อสารมันลงน้อยกว่าชาวบ้านนะครับพอตอนมันพลิกกลับมาเนี่ยนะครับคนก็ไปเล่นหุ้นที่มันลงลึกๆแรงๆส่วนตัวกลุ่มสื่อสารเนี่ยก็นิ่งอยู่กับที่นะครับเป็นลักษณะของหุ้น defensive เป็นสำหรับพักเงินมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวที่สองคือตัว จี พี เอส ซี นะครับ จี พี เอส ซี อยู่ในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราไม่ค่อยกังวลในเรื่องของผลประกอบการนะครับเพราะว่างบ คิว สอง ของ จี พี เอส ซี เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับปกติแล้วเนี่ย จี พี เอส ซี จะมีกำไรสุทธิต่อไตรมาสเนี่ยประมาณสัก แปดถึงเก้าร้อย ล้านบาท นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อย นะครับเพราะว่าปลายปีที่แล้ว จี พี เอส ซี เพิ่งไปซื้อโกลพลังงานมานะครับซึ่งผลจากการซื้อโกลพลังงานตรงนั้นน่ะนะครับมันจะทำให้กำไรสุทธิของ จี พี เอส ซี เนี่ย โตแบบก้าวกระโดด นะครับก้าวกระโดดนะครับซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจว่าตลาดเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าไปซื้ออีกอันนึงมามันก็ต้องรวมงบกันเข้ากันนะครับมันก็จะทำให้กำไรเนี่ยมันแบบ double ขึ้นนะฮะซึ่งไตรมาสเนี้ยนะครับไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับ consensus ก็คาดว่ากำไรสุทธิของ จี พี เอส ซี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ถ้าเทียบกับปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับเพราะปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณสัก เก้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองในไตรมาสที่สองนะฮะอันนี้ก็ เป็นกลุ่มที่ เอามาพูดถึงกันในเรื่องของ การประกาศผลประกอบการรวมไปถึงการ preview งบด้วยนะครับส่วน Event Play อีกตัวหนึ่งก็คือวันนี้ Home Pro นะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะครับมี Analyst Meeting นะฮะเข้าใจว่าโทนของการ Meeting เนี่ยน่าจะออกมาในโทนบวก นะครับ Meeting น่าจะเริ่มประมาณสักสิบโมงช่วงตลาดเปิดพอดี นะครับผมผมยังค่อนข้าง positive อยู่นะครับกับหุ้นในกลุ่ม วัสดุก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็น Home Pro ดู Home นะครับ Global นะครับพวกนี้เนี่ยราคาปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดี นะครับในส่วนของ Home Pro วันนี้มี Analyst Meeting ตอนเช้านะครับผมเชื่อว่า โทนของการ Meeting เนี่ยน่าจะออกมาเป็นบวก นะครับน่าจะออกมาเป็นบวกหลังจากที่ Meeting เสร็จเนี่ยผมเชื่อว่านักวิเคราะห์หลายๆ House เนี่ยนะครับก็น่าจะมีการส่ง message กลับ ไปยังบรของตัวเอง นะครับแล้วก็น่าจะมีการ call กันออกมาในช่วงของเที่ยงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเก็งกำไรในช่วงเช้านะฮะหลังจากที่ดูโฮมมันขึ้นไปแล้วนะครับ Global มันขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับท่านอาจจะสวิตช์เงินลงทุนบางส่วนนะครับออกมาเก็งกำไรในส่วนของ Home Pro ก็ได้ นะครับอันนี้ในส่วนของ ภาพรวมๆนะครับ ปัจจัยอื่นๆมีปัจจัยที่จะมาเสริมมาเติมนะครับบรรยากาศการลงทุนได้ไหมนะครับก็จะมีในส่วนของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะดาวโจนส์เมื่อคืนนี้บวกค่อนข้างแรงนะสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดนะครับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็ปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่สี่สิบสองเหรียญก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับต่อบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียในเช้าวันนี้รวมไปถึงตลาดหุ้นไทยโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจน้ำมัน นะครับถ้าน้ำมันปรับตัวขึ้นแบบนี้นะครับหุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันบ้านเราก็จะยังขึ้นได้ต่อจะยังเป็นตัว drive ตัว Set Index อยู่นะครับ เมื่อคืนนะฮะที่ดาวโจนส์บวกแรงๆเนี่ยนะครับก็มีอยู่สามเรื่องหลักๆนะฮะเรื่องแรกก็คือตัว ตัวเลขเศรษฐกิจถือว่ายังยังดีต่อเนื่องนะฮะนั่นก็คือตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการ นะครับปรับตัวขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบแปด จุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ ในรอบ สิบหก เดือนนะครับสำหรับตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะครับส่วนตัว ราคาน้ำมันดิบนะครับก็ได้อานิสงส์ในเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกานะที่ลดลง เจ็ดจุดสาม ล้านบาร์เรลนะครับตรงนี้ก็ลดลงมากกว่า ที่ ตลาดมีการคาดการณ์นะครับคือตลาดในคาดการณ์เอาไว้ลดลงเนี่ยประมาณสักสาม สามถึงสี่ ล้านบาร์เรลแต่ออกมาจริงๆเนี่ยลดถึง เจ็ดจุดสาม ล้านบาร์เรลนะฮะนี่ก็ถือว่าลด ลงเกือบเท่าตัวนะครับแล้วก็เป็นการลดลงต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สองด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น sentiment หลักๆบวกๆเข้ามานะครับทีนี้หุ้นแนะนำนะครับหุ้นแนะนำ top pick ของเราในวันนี้เนี่ยสองตัวเนี่ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะฮะยังคงเหมือนเดิมนะครับหลายท่านอาจจะเบื่อแล้วแหละนะครับเชียร์แต่ตัวนี้มาสองอาทิตย์ละนะครับราคาหุ้นก็ยังไม่ได้ไปไปไหนเลยไปไหนเลยนะครับก็คือแบบ ค่อยๆขึ้นน่ะนะครับแทนที่มันจะบวก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนไทยออยล์เมื่อวานเนี่ยนะครับแต่มันยังไม่ได้บวกแรงแบบนั้นนะครับมันค่อยๆขึ้นเป็นแบบบวกวันละเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บอกนักลงทุนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าเป็นลักษณะของการ let profit run ถือไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเปลี่ยนเทรนด์ นะครับในเรื่องของผลประกอบการเองมันก็ มีกำไรกำไรนะฮะจากเดิมที่มันขาดทุนนะคิวนี้มันจะพลิกกลับมามีกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นตัว เอส พี อาร์ ซี เนี่ยก็ยัง recommend ถือต่อไปได้นะครับราคาปิด เจ็ดจุดหนึ่งห้า ก็แนะนำซื้อให้เป้าอยู่ที่ แปด บาทนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ อี เอ นะครับราคาปิด สี่สิบเก้าจุดห้า แนะนำซื้อให้เป้าอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับตัวนี้ก็เป็นการเปิดตัวก็คือได้ sentiment บวกจากการเปิดตัวตัว เรือเฟอร์รี่ นะครับซึ่งเป็นเรือไฟฟ้าลำแรกในประเทศไทย นะครับโดยมี อี เอ เนี่ยเป็นผู้ผลิตนะฮะเปิดตัวไปแล้วนะครับจะเปิดใช้บริการในปลายปีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเขาผลิตมาแล้วหนึ่งลำนะครับเอาลงไปวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาไปทดลองวิ่งกันละ นะครับ แล้วก็ในช่วงต่อจากนี้นะครับก็จะมีการผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกอย่างน้อยใน ยี่สิบห้า ลำนะครับนี่คือโปรเจกต์ ที่จะเป็น Growth Story ให้กับ อี เอ ในระยะกลางยาวนะครับนอกจากนี้ยังไม่พอนะเรือเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อี เอ ก็จะไปจับมือกับทางตัว เอ็น อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อผลิตในเรื่องของรถยนต์รถเมล์ เอ็น จี วี นะครับอันนี้ก็จะเป็น Growth Story หนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นยาวๆเลยเนี่ย Growth Story ยาวๆเลยของ อี เอ เนี่ยก็คือการ ร่วมมือกับพันธมิตรสามเจ้านะครับเพื่อไปศึกษาโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำในลาว นะครับอันนี้ถ้าได้มาจริงเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่เลยนะสำหรับตัว อี เอ นะครับส่วนโปรเจกต์ที่เขากำลัง ongoing อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือ Battery Storage เนี่ยก็ค่อยๆ run กันไปเรื่อยๆนะครับ run กันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกอยู่ในเรื่องผลประกอบการนะครับไตรมาสที่สองเนี่ยผมก็มั่นใจนะครับว่าตัวผลประกอบการของ อี เอ เนี่ยจะยังคงไต่ระดับขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเนื่องจาก ตัวธุรกิจหลักของเขาเนี่ยเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับตัว อี เอ นะครับราคาปิด สี่สิบเก้าจุดห้า แนะนำซื้อให้เป้าอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับในส่วนของผมในวันนี้กลยุทธ์การลงทุนและหุ้นแนะนำทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยว session ถัดไปนะก็จะเป็นการเข้ามาพูดคุยแล้วก็ให้ความกระจ่างสำหรับบทวิเคราะห์ของตัวไทยคมนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่บอลปริภาคนะครับในส่วนของผมในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับก็กลับมาเจอปฏิภาคนะครับกลุ่ม ไอ ซี ที นะครับก็วันนี้คงเป็นการ recap นะครับหุ้นตัวไทยคมนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ประกาศผลประกอบการไตรมาสสองออกมานะครับต้องบอกว่าผลประกอบการไตรมาสสองออกมาเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์เราแล้วก็เซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรนะครับเพราะว่าไทยคมเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้มันใกล้หมดสัญญาสัมปทานนะครับตอนนี้มีดาวเทียมอยู่สี่ดวงนะครับมี ไอ พี Star นะครับซึ่ง ไอ พี Star เรารู้อยู่แล้วว่าเขาให้บริการเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ดาวเทียม ไทยคมหกนะครับซึ่งให้บริการเรื่องของตัว Satellite ที วี นะครับอีกสองดวงคือเจ็ดแปดเหมือนกันนะครับให้บริการ Satellite ที วี สองดวงที่จะหมดสัญญาสัมปทานคือสองดวงใหญ่นะครับคือ ไอ พี Star นะครับแล้วก็ดาวดาวเทียมไทยคมหกนะครับถ้าหมดสัญญานะครับลูกค้าที่ค้างอยู่บนไอ้ตัวดาวเทียมสองดวงนี้นะครับก็คงต้องออกจากตัวไทยคมนะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้ซึ่ง รัฐบาลก็ยังไม่มีนโยบายนะครับที่จะให้ดาวเทียมตัว ไอ พี Star กับไทยคมหกนะครับกลับมาที่ไทยคมนะครับดูท่าทางตัว แคท เนี่ยจะเป็นคนบริหารตัวดาวเทียมแทนนะครับเพราะฉะนั้นภาพก็คือว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยตัวไทยคมลูกค้าก็น่าจะหายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพอ เรื่องของสัญญาสัมปทานเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับลูกค้าที่เขาวางแผนที่จะเช่าดาวเทียมไทยคมไปยาวๆเนี่ยเขาคงต้องเปลี่ยนใจนะครับเพราะว่าปีหน้าคงหมดสัญญาแล้วนะครับสำหรับตัวไทยคมนะครับทำธุรกิจต่อก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์ลูกค้าเป็นขาลงนะครับ ตัว cost ต่างๆของไทยคมเนี่ยส่วนใหญ่เป็น fixed cost นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าทรงค่าเสื่อมนะครับนั่นแปลว่ารายได้ที่ลดลงมันจะแปลว่าตัว bottom line เนี่ยโอกาสขาดทุนนี่เยอะมากนะครับแต่ไตรมาสนี้นะครับสุดท้ายกลับมามีกำไรเกือบเกือบห้าร้อยล้านนะครับก็พลิกจากปีที่แล้วเลยที่ขาดทุนประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็ดีกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามันมาจากตรงไหนนะครับดีกว่าที่เราตลาดเราแล้วก็ตลาดมองขนาดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในไตรมาสนี้เนี่ยมันมีการได้รับเงินคืนนะครับในเรื่องของ ค่าชดเชยของดาวเทียมไทยคมห้านะครับซึ่งโดนปลดประจำการไปเร็วกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจริงๆต้องบอกว่าไอ้เรื่องของ การเคลมเรื่องของประกันเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมันอยู่ใน สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้วสำหรับไทยคมแต่ภาพก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับกับอันที่สองคือไม่รู้จำนวนเงินว่าจะได้คืนมาเยอะขนาดไหนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยได้คืนมาค่อนข้างเยอะเลยประมาณสักเจ็ดร้อยเกือบเกือบห้าสิบล้านนะครับถ้าเกิดตีมาเป็นต่อหุ้นของตัวไทยคมเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบเกือบเอ่อ เอ่อหกสิบหกสตางค์นะครับซึ่งถือว่าสูงมากถ้าเกิดเทียบกับราคาปัจจุบันของตัวไทยคมนะครับจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้ตัวปันไอ้ตัวจำนวนนี้นะครับเงินจำนวนนี้ที่ได้ชดเชยมาเนี่ยหารจำนวนหุ้นนะครับมันจะได้ออกมาเป็นไอ้ตัวปันผลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหารราคาปัจจุบันจะได้ออกมาเป็นยิวซึ่งยิวเนี่ยสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงมากนะครับแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ราคาหุ้นของไทยคมในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับตัวขึ้นแบบมีนัยยะพอสมควรนะครับก็เงินปันผลไอ้ตัวจำนวนเงินที่ได้ชดเชยนี้เนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับว่าเขาจะจ่ายเงินออกมาเป็นเงินปันผลทั้งหมดหรือเปล่านะครับแต่มุมของเราเนี่ยเราคิดว่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจำนวนเงินตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะจ่ายออกมาเป็นเงินปันผลเพราะว่าปีหน้าสัญญาสัมปทานอะไรก็หมดแล้วนะครับ ไทยคมถ้าเกิดว่ามีเงินสดเหลือควรจะจ่ายเงินออกมาให้ผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ถือว่าเป็น windfall สำหรับคนที่ถือหุ้นเลยนะครับถามว่าแล้วเอ้ยตัวนี้จ่ายปันผลระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควรถือหรือเปล่านะครับเอาตามมุมมองของเราเนี่ยเราคิดว่าปัจจัยพื้นฐานของตัวไทยคมเนี่ย ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยังในยังเรายังคงมุมมองในแง่ลบตัวไทยคมอยู่นะครับเพราะว่าตัวไทยคมเนี่ยอย่างที่เราบอกไปว่าสัญญาสัมปทานหมดปีหน้าละนะครับลูกค้าก็ไหลออกเรื่อยๆนะครับนั่นแปลว่า ในช่วงเอ่ออีก ปีหนึ่งข้างหน้านะครับเรามีโอกาสที่จะเห็นตัวไทยคมเนี่ยประกาศขาดทุนเยอะๆนะครับเป็นไตรมาสละร้อย สองร้อยล้านเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดมองปัจจัยพื้นฐานแบบนี้นะครับไทยคมก็ไม่ดูน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินปันผลเพียงครั้งเดียวแล้วจบนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรรองรับอีกแล้วในแง่ของธุรกิจเนี่ยเราคิดว่าเสี่ยงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าตาม recommendation ของเราเนี่ยตอนนี้เราให้ขายตัวไทยคม ยิ่งถ้าเกิดราคาหุ้นขึ้นจากเรื่องของ potential ในการจ่ายเงินปันผลพิเศษเนี่ยเราคิดว่ายิ่งต้องขายเลยนะครับแล้วก็เราให้ target ของตัวไทยคมเนี่ยเหมือนเดิมเลยคือ สี่ บาทนะครับเรายังไม่มองมองไม่เห็น potential ในอนาคตว่าไทยคมจะเดินยังไงต่อนะครับหลังจากสัญญาสัมปทานหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้น recommendation ของเราสำหรับไทยคมตอนนี้คือขายนะครับแล้วก็ target เหมือนเดิม สี่ บาทครับ ครับสำหรับผมคงหมดแค่นี้ครับก็ session ต่อไปเป็น session ของคุณกระจังเทคนิคนะครับ สวัสดีครับ